นี้ศาลเนี่ย เขาไม่ใช่ใช้ตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะเขาใช้ตำรวจของศาลเองนะบังคับบัญชาเองดำเนินการเองจัดการบริหารจัดการเองและเขามีการฝึกอย่างเต็มที่เขาพูดไปถอยไปพูดไปถอยไป ทำร้ายเขาปุ๊บเขาตีนะตีเสร็จเขาพูดไปถอยไปพูดไปถอยไปแล้วบอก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  ซึ่ง บุ้งและพวกรู้อยู่แล้วยังกระทำการแบบนี้ เอาล่ะเรื่องนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรก ผมถามหุ้นส่วนแล้วกันคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นใต้คลิปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดว่าเจ้าที่ศาล ทำไม่ถูกหรือเปล่า นะที่ไปตีในเขตพื้นที่ศาลหรือ คุณมองว่าบุ้งไม่ควรจะไปก่อเหตุในพื้นที่ศาลนะฮะแล้วก็หยก ไม่ควรจะใช้ สิ่งที่ทำคือไปละเมิดอำนาจศาลคุณมองอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของบุ้ง นะฮะ ก็เจ้าเดิมๆอ่ะนะฮะเป็นม็อบสามนิ้วนะฮะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ พรรคส้ม ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ไม่ได้มีใครทำร้ายอะไรมึง แต่ต้องตัวหยกก่อน
อุ้ยอุ้ย
ถอยไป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 อย่าทำร้ายคุณนะถอยไป ถอยไปครับถอยไป ถอยไปอย่าทำร้ายคุณ ถอยไป ถอยไป ผมอย่าทำร้ายคุณนะเมื่อกี้คุณทำร้ายผมนะ นะถอยไป เร็วครับ ผมผมเชิญเจ้าที่ตำรวจมาแล้วคุณทำร้ายร่างกายผมนะ ถอยไป ผมเตือนคุณแล้วอย่าเข้ามา
ปากมึงปากมาเลยไม่มีใครอยากพูดภาษาใต้กับมึง แล้วมึงจับหยกทำไมเมื่อกี้ แตะต้องตัวหยกทำไม
งั้นผมต้องควบคุมตัวคุณนะผมแกล้งแล้วนะ
กล้าอุ้ยเหี้ย
เตือนคุณแล้ว เตือนคุณแล้ว ผมจะเชิญตัวเข้าไป ต้อง ต้องแต่คนนี้มาท้าขอเสื้อผม ผมจะพาไปทางนู้นครับแล้วคนนี้เขาจ้างขอเสื้อผมผมแล้วแล้วเมื่อกี้ผมเจอคุณแล้วอย่าเข้ามาใกล้ผมจะทำร้ายคุณนะครับผมนะครับผมทำการชี้เข้าไปหนึ่งครั้งผม
นี่นะ
นี่นะครับเขาทำผิดแล้วก็หน้าศาลนะครับคุณรู้เข้ามา
ไหนมึงรู้ได้ยังไงศาลตัดสินแล้วบอกว่าน้องละเมิดอำนาจศาล
หน้าผมผมเป็นตำรวจศาล
มึงเป็นผู้พิพากษาเหรอ
เป็นเขตอำนาจของผม
ไม่ใช่ผู้พิพากษาอย่าเสลอไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรคุณโดนดำเนินคดีอยู่แล้ว
อย่าเสลอ
ไม่ปัญหาเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจมา เมื่อกี้ผมเจอคุณแล้ นะว่าคุณอย่าเข้ามาใกล้ผมเนี่ยทำร้ายคุณนะผมตีคุณ
แล้วมึงแตะต้องตัวหยกก่อนใช่ไม่ใช่มึงบอกให้น้องเดินออกน้องก็กำลังจะเดินออกแล้วมึงแตะต้องตัวเด็กนี่คือเยาวชนมึงแตะต้องตัวเขาก่อนแล้วมึงตีกู แล้วมึงตีกู ก็มึงทำร้ายร่างกายหยกกูเลยกูเลยจับหัวมึงไง กูจับหัวมึงกูไม่ได้ทำร้ายร่างกายมึงมึงทำอะไรไม่ต้องมาพูดมาตรวจจับ ใครจะไปรู้อีกมึงเข้ามาจับหัวเด็ก
แจ้งแล้วว่าการกระทำของคุณเนี่ยเป็นการละเมิดอำนาจศาลนะ
เชิญค่ะเชิญค่ะเร็วๆรีบไป
เหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้น เราเคารพสิทธิ์ในทุกๆคนครับบุ้ง
อ๋อ ก็คือ เอ่อหยกอะค่ะ กำลังจริงๆมันก็อยู่ในพื้นที่ศาลอะมันไม่ได้บุกรุกไม่ได้อะไรวันนี้เป็นวันทำเป็นวันละทำการ คือหยกอะก็เข้าไป กำลังลาลาโฟกเพราะวันนี้โฟก ไม่ได้อะ
คือเอาตรงๆเลยว่า รอคำสั่งประกันตัวโฟก โฟกถูกควบคุมตัวอยู่
ใช่ค่ะแล้วเราก็เลยแบบหยกก็เลยถามโฟกว่าเออโฟกต้องการอะไรโฟกอยากได้อะไรไหมเออต้องการให้ช่วยเหลืออะไรหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ยค่ะเสร็จทีเนี้ย เออเจ้าหน้าที่อะก็มาคุมตัวหยกไปแล้วก็บอกว่าแบบสิ่งที่หยกกำลังทำมันคือการละเมิดอำนาจศาล
อ่าหยกทำอะไรครับ
หยกคุยกับโฟกข้ามข้ามรั้ว
เดี๋ยวก่อนตอนนั้นเนี่ยหยกอยู่นอกตัวศาลหรือในศาล
ก็อยู่ในศาลนะคะแต่ว่า
ตรงไหนครับ
ตรงตรงนู้น
อ๋อก็คืออยู่ในรั้วศาลตรงที่เป็นห้องที่ควบคุมตัวโฟก
ใช่ค่ะใช่
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ตะโกนคุยกันเฉยๆแล้วเขา
ตะโกนคุยกัน
คือการละเมิดอำนาจศาลอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนหยกตะโกนคุยกับโฟกที่อยู่ในห้องควบคุมตัว
ใช่ค่ะ
แล้วหยกทำอย่างอื่นอะไรหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ทำอะไรอะค่ะ
อ่าตะโกนคุยกันเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มีคนบอกว่าหยกปีนรั้วหรืออะไรแต่อะไรยังไงหรือเปล่า
ก็คือก็คือปีนรั้วเพื่อที่จะแบบปีนคุยกันกับโฟก
อ่าแต่อยู่ในศาล
อยู่ในศาล
แล้วก็ปีนรั้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตะโกนคุยกับโฟก
ใช่แล้วก็
แต่ไม่ได้บุกรุกเพราะวันนี้หยกกับบุ้ง มาฟังคำพิพากษาโฟกในห้องพิจารณาที่หกศูนย์สี่กับลุงดอนเมื่อกี้
ใช่ไม่ได้บุกรุก
อันนี้ข้างล่างเนี่ยหยกตะโกนคุยแล้วไงต่อ
แล้วก็ทีเนี้ยเจ้าหน้าที่เขาก็มากระชากแขนหยกแล้วก็เลยดึงเสื้อเจ้าหน้าที่เอาไว้เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่อ่ะพุ่งเตือนแล้วบอกว่าอย่าแตะต้องตัวหยกหยกเป็นเยาวชนคือมันตะโกนคุยกับพี่มันแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็เดินออกไปแล้วมันไม่มีอะไรเขาก็ยังแบบเขาก็ยังเขาก็ยังดึงแขนหยกทีเนี้ยบุ้งก็เลยดึงเขาแล้วเขาก็บอกว่า เอ่ออันนี้คือการที่บุ้งทำร้ายร่างกายเขาแล้วมันก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันมาจนกระทั่งมาถึงหน้าศาลเขาก็ทุบแขนบุ้ง
ตรงตรงไหนครับที่ทุบแขนบุ้ง
ฝั่งนี้
ไม่ไม่อ่าขอดูแผลบุ้ง
ตอนแรกคือทุบด้วยมือก่อนนะคะ
อ่าขอดูอ่าเขาทุบด้วยมือที่
ทีนี้บุ้งก็เลยทุบเขากลับเพราะว่าเขาก็มาทุบบุ้ง
ผ่านหัวข่าวเลยศาลอาญากรุงเทพวุ่น บุ้งทะลุวังนะฮะ ปรากฏว่าโดนฟาดชาวเน็ตให้กำลังใจ ตำรวจศาล นะครับเหตุการณ์วุ่นบุ้งทะลุวังโต้เถียง ตำรวจศาลดุเดือดก่อนโดนฟาดจนเลือดไหล แต่คดีพลิกชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ จากเพจ ทะลุวัง มีการโพสต์ภาพบุ้งทะลุวังมีบาดแผลบริเวณข้อศอกซ้ายมีเลือดไหลยาวเป็นทางพร้อมระบุว่า ไปฟังคำพิพากษาคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองพี่โฟกนะครับ ศาลตัดสินจำคุกสองปี พอพี่เขาถูกส่งตัวไปยังห้องคุมตัว หนูไปตะโกนเรียกชื่อพยายามคุยกับพี่เขา ทางเจ้าที่ไม่พอใจการกระทำ หนูเลยรีบ คุย จนจะกลับออกมาแล้วแต่เจ้าที่มาเตะหนูนะครับพี่บุ้ง เข้ามากันไม่ให้เข้าจากนั้นมาจนถึงหน้าศาล ได้เกิดเหตุโต้เถียงนะฮะเข้าตีพี่บุ้งด้วยไม้ นะฮะ พี่บุ้งยกศอกขึ้น กันไม่ให้บริเวณไม่ให้โดนบริเวณหัว แขนพี่บุ้งเลือดไหลต่อมาเจ้าที่คนนั้นก็บอกว่า จะให้ศาลดำเนินคดีละเมิดอำนาจศาลกับ ทำร้ายเจ้าหน้าที่กับพี่บุ้งและหยกและอ้างว่ามีอำนาจทุกอย่างในศาลนี้ เขาพูดว่าในตอนนี้ได้แจ้งศาลแล้ว ขณะเดียวกันผู้ใช้ Facebook นายสิทธิพร ลานพาสวัสดิ์ได้โพสต์คลิปวิดีโอเหตุสดสดร้อนร้อนบนศาลอาญา นะครับกรุงเทพใต้ ในให้ภาพมันเล่าเรื่องราวบุ้งทะลุวังและตำรวจศาลละเมิดอำนาจศาล ซึ่งเป็นกรณีเดียวกันที่กลุ่มทะลุวังอ้างถึง โดยคลิปนี้เป็นการถกเถียงกันบริเวณหน้าศาลซึ่งบุ้งทะลุวังนะฮะต่อว่าตำรวจศาลและรปภ.ศาลนะครับที่แตะตัวหยก พร้อม เดินเข้าไปใส่ หน้าเจ้าหน้าที่นะครับพร้อมใช้เท้าเตะที่ขาของตำรวจศาล ซึ่งตำรวจศาลได้ตอบโต้ด้วยการใช้ไม้ตีเข้าไปบริเวณแขน พร้อมบอกให้ถอยออกไป แล้วย้ำว่าผมไม่อยากทำร้ายคุณ คุณออดถอยไป นะแต่บุ้ง และสมาชิก ของกลุ่มยังเดินหน้าเข้ามา หาเจ้าหน้าที่และโต้เถียงต่อไปซึ่งตำรวจศาลได้บอกว่าบริเวณดังกล่าวเป็นเขตอำนาจศาลและเป็นเขตอำนาจของตนในฐานะตำรวจศาลด้วย และบอกว่าการกระทำของบุ้งและสมาชิก ในกลุ่มอีกสามคนละเมิดอำนาจศาลทั้งสองฝ่ายก็ได้โต้เถียงกันไปมาจน คลิปตัดในที่สุดนะครับ จากโพสต์ดังกล่าวเพจ ทะลุวังมีผู้ใช้ Facebook หลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นในเชิงวิจารณ์การกระทำของบุ้ง และสมาชิก ตามที่ปรากฏในคลิปบางคนได้นำคลิปดังกล่าวมาคอมเมนต์ในโพสต์ของบุ้งทะลุวังด้วย นะครับ ขณะที่ผู้ใช้ Facebook บางคนคอมเมนต์ในลักษณะให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ศาลมากกว่า ก็ที่ผ่านมานะก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์นี้หนึ่งวันศาลก็เพิ่งทำการสั่งจำคุก เบญจา นะฮะแล้วก็กลุ่มที่ต่อต้านมาตราหนึ่งหนึ่งสอง จำคุกหนึ่งปีแปดเดือน นะครับแล้วก็ตอนนี้ศาลให้ทำการประกันตัว ไม่นานก็บุ้งก็ก่อเหตุ นะครับถามว่าในกรณีนี้ตามกฎหมายจุดเกิดเหตุอยู่ที่ไหน บริเวณศาล นะครับถามว่าถ้าดูตามคลิปวิดีโอเนี่ย คนเหล่านี้เข้าข่ายกระบวนการละเมิดอำนาจศาลไหมละเมิดอำนาจศาล นะครับ ซึ่งการจะไปตะโกน นะฮะ เรียกให้กำลังใจ ต่อว่านะฮะหรือด่าเจ้าที่ศาลบริเวณศาลหรือต่อว่าผู้พิพากษาทำไม่ได้นะ ละเมิดอำนาจศาลนะฮะ และ คนที่ไประงับเหตุเนี่ย เป็นเจ้าที่ตำรวจศาลซึ่งมีผู้เป็นผู้รับผิดชอบและเป็นขอบเขตอำนาจของเจ้าที่ศาลโดยตรง สอง รปภฮะเป็นรปภของศาลฮะ นะฮะเป็นรปภของศาลซึ่งตอนนี้ศาลเนี่ย เขาไม่ใช่ใช้ตำรวจของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะเขาใช้ตำรวจของศาลเองนะบังคับบัญชาเองดำเนินการเองจัดการบริหารจัดการเอง และเขามีการฝึกอย่างเต็มที่เขาพูดไปถอยไปพูดไปถอยไป ทำร้ายเขาปุ๊บเขาตีนะตีเสร็จเขาพูดไปถอยไปพูดไปถอยไปแล้วบอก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  ซึ่ง บุ้งและพวกรู้อยู่แล้วยังกระทำการแบบนี้ เอาล่ะเรื่องนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรก ผมถามหุ้นส่วนแล้วกันคิดเห็นอย่างไรแสดงความคิดเห็นใต้คลิปจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคิดว่าเจ้าที่ศาล ทำไม่ถูกหรือเปล่า นะที่ไปตีในเขตพื้นที่ศาลหรือ คุณมองว่าบุ้งไม่ควรจะไปก่อเหตุในพื้นที่ศาลนะฮะแล้วก็หยก ไม่ควรจะใช้ สิ่งที่ทำคือไปละเมิดอำนาจศาลคุณมองอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตล อดไป